เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน MARU SHOP มีบริการเติม Robux ให้ rate สูง บริการกด game pass ราคาสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ร้าน LAWABUX มีบริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม บริการกด game pass ราคาสุดเดือด ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ร้านแม็กไก่ตันศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลัก10ไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up the wood โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ วันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ 22 มีนาคมปี 2566 นั่นเองนะครับ สวัสดีคนที่มาดูวันนี้ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูในอนาคตทุกคนกันด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็มี จะเรียกว่าข่าวก็ไม่เชิงนะ ก็คือมีอะไรสงสัยนะครับ อยากจะมาถามทุกคนเนาะนี่เลยครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้า Twitter ของคุณกิตเกมมิ่งนะครับ เขาได้ทำการทวิตไว้ประมาณนี้เลยครับทุกคน ตามรูปที่ทุกคนได้ดูเลยก็คือ มันจะเป็นผลอุ้งตีนหมีของคุมะนะครับ หรือผล paw ในเกม Blox Fruits นั่นเอง และเขาก็เขียนว่า V2 นะครับ ก็คือเหมือนว่าผล paw เนี่ยมันจะ awake นะทุกคน ก็คือผล paw ตื่น ไม่น่าจะเป็นผล paw rework นะครับ เพราะว่ามันเป็น V2 เนาะ ก็น่าจะเป็น Awakening นะครับ คือทุกคนคิดว่าถ้าผล paw มันตื่นจริงๆเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนครับ ผมว่าน่าจะโหดน่าดูเลยนะ คนใช้น่าจะเต็มเซิร์ฟนะครับ แต่ผมเนี่ยสงสัยว่ามันจริงหรือไม่จริงนะ เกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ นี่ ทุกคนดู นี่ครับ คนนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาจะเป็นแอดมินคนหนึ่งครับทุกคนในเกม Blox Fruits หรือไม่ใช่ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่คุณกิตเนี่ยเขาทวิตมาจากคนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลยตามไอคอนเลยนะครับ มันจะเป็นผง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันจะเป็นรูปอุ้งตีนหมีนะครับ นี่ขนาดเอาเมาส์ไปชี้มันยังบอกเลยนะครับ ว่าไอคอนนี้ชื่ออะไร แล้วก็เป็นตัว V นะครับ เลข2 แล้วก็เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมีรูปภาพรูปนี้ครับ ที่มันมีอุ้งตีนหมีอยู่ที่มือนะครับ เรามาดูคอมเมนต์กันครับทุกคน บางคนเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะครับ เขาเหมือนจะบอกว่าวันโกหกหรือเปล่า แต่ผมลองไป search ดูนะครับทุกคนวันโกหกเนี่ยมันอยู่วันที่1เมษายนก็คือวันเสาร์นะครับแต่เดือนนี้เนี่ยมันเป็นวันที่22มีนาคมเนาะ ก็คือยังไงอะจะโกหกตั้งแต่วันนี้เลยหรอก็ไม่รู้อะครับทุกคนครับ ยกตัวอย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะครับทุกคนคือคอมเมนต์นี้เนี่ยเขาเหมือนจะบอกว่า ยังไงดีอะมันคือ ของตกแต่งชิ้นหนึ่งในเกมหรือเปล่าแต่ชื่อของเนี่ยมันชื่อว่า Git Gaming Original Drip with Pow ผมก็ไม่รู้สิว่ามันคืออะไรกันแน่วะทุกคนอ่ะเราลองมาแปลทวิตดูครับเขาบอกว่าคุณชอบที่จะคาดหวังวันที่1เมษาใช่ไหม มันหมายความว่าไงครับวันที่1เมษาเนี่ยหมายถึงวันโกหกนะทุกคน แล้วก็ คือยังไงอะ โกหกก่อนที่จะถึงเลยหรอไม่แน่ใจครับใครรู้บ้าง เนี่ยครับทุกคนครับขนาดคุณกิตเกมมิ่งเนี่ยเขายังแบบมาคอมเมนต์เลยนะครับพา V2 วัดประมาณแบบใช่หรอแบบอะไร <laughs> คือมันจริงหรออะไรเงี้ยครับ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ทุกคนคิดว่ายังไงครับทุกคนคิดว่า คนนี้เนี่ยเขาแกล้งหรือว่ามันจะเป็นการ spoil จริงๆครับ เนี่ยครับคนกิตเขาบอก Who ready for Pow V2 นะครับพร้อมกันหรือยังสำหรับผล Pow V2 อะไรครับเนี่ยสรุปแล้วมันจริงหรือไม่จริงวะทุกคน <laughs> งงไปหมดแล้วนะครับ อะไรนะ is Roblox backup แล้วก็อันเนี้ย Pow V2 มันคืออะไรกันแน่มันจะเป็นจริงหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นข่าวแบบแกล้งเราเล่นก่อนที่จะถึงวันโกหกแต่มันก็หลายวันเกินไปปะ <laughs> โอเคครับทุกคนเราก็มารอดูกันนะครับว่าไอ้ผลพาว V2 หรือผลพาวตื่นเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าแอดมินเขาแค่แกล้งเราเล่น ก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับทุกคนครับ สำหรับใครที่รู้เนี่ยว่ามันคืออะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้หรือว่าไม่มีใครรู้เลยเนี่ยก็ลองเดากันได้นะครับว่าจริงหรือไม่จริงเนาะ <laughs> ผมก็งงกับตัวเองด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าพูดวนหรืออะไรไปบ้างนะครับโอเคครับทุกคนเราลองมาวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าถ้าผลหมีมันตื่นจริงๆนะครับ skill มันจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่แล้วนะครับผลที่ตื่นเนี่ยเขาก็จะได้ reference มาจาก skill ที่ยังไม่ตื่นเนาะแค่ทำให้มันดีขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ ใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับทุกคนเราลองมาวิเคราะห์ผลพาวหรือว่าผลหมีกันดีกว่าครับว่าถ้ามันตื่นเนี่ย skill มันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนสามารถคอมเมนต์เดากันมาได้เลยเนาะเพราะว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าการันตี <laughs> โอเคครับทุกคนก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลตื่นนะครับมันจะได้รับreference มาจาก skill ที่มันเป็น skill ยังไม่ตื่นนะครับแค่มันจะดีขึ้นแล้วก็สวยขึ้นเนาะอย่างเช่น skill แรกของผลหมีนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ผมเน็ตกากหรือว่าอะไรวะ อ่ะปล่อยไปก่อนครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะ เห็นไหม มันจะเป็นแบบ อุ้งตีนหมีอันเดียวนะครับว่าไปชนศัตรูแบบนี้ ถ้ามันตื่นเนี่ยผมว่ามันน่าจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าแล้วก็แรงระเบิดอาจจะมากขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้นะทุกคน ผมก็ไม่การันตีนะทุกคนอันนี้ผมมาวิเคราะห์เฉยๆนะครับ แล้วก็ skill ที่2เป็นการยิงผลหมีนะครับเอ้ยไม่ใช่ ยิงอุ้งเท้าหมีแบบรัวๆทุกคนคิดว่ายังไงครับถ้า skill นี้ตื่นลองนึกภาพกันว่ามันจะเป็นยังไง มันจะลูกใหญ่กว่านี้ไหมระยะมันจะกว้างกว่าเดิมไหมหรือว่า skill มันอาจจะสวยกว่าเดิมนะครับ ดูดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บแค่นี้เลย ผมว่ามัน ถ้าจะให้ยิงรัวกว่านี้ผมว่าน่าจะ lag ครับเพราะบางทีมัน generate เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ lag ได้เนาะต่อไปนะครับเรามาดู skill 3กันบ้างสำหรับ skill ที่3นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ชาร์จแล้วก็ยิงออกไปลูกใหญ่ๆนะครับสำหรับ skill ที่3เนี่ยอาจจะลด cooldown ในการชาร์จลงหรือเปล่า แล้วก็แรงระเบิดอาจจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่าครับ อันนี้ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่แล้ว แต่ว่าอาจจะใหญ่กว่านี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็ cooldown skill เนี่ยอาจจะเร็วกว่านี้หรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ skill อาจจะสวยกว่าเดิมไหมก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ปุ๊บ นี่เห็นปะไอตอนมันชาร์จเนี่ยเราเดินไม่ได้นะทุกคน อาจจะไม่มี cooldown ในการชาร์จเลยก็ได้นะครับกดปุ๊บไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้ ต่อไปครับก็ ulti นะครับสำหรับ ulti เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันมี passive อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเนาะแต่ว่า ulti นะครับมันก็จะเป็นอุ้งตีนหมีแบบสีแดงครับ นี่ ก็คือมันจะติดสถานะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่าสถานะ burn damage ก็ได้ไหม มันใช้กับไฟนะครับแต่อันนี้มันไม่ใช่ไฟอ่ะ อารมณ์เหมือนติดพิษก็ไม่เชิงนะครับ ก็คือ <laughs> เขาเรียกว่าได้รับความเจ็บปวดแบบต่อเนื่องเนาะ ทุกคนคิดว่า ulti เนี่ยจะเป็นยังไงครับลองนึกภาพกันหน่อย แต่ ulti มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคือคุมะเขาจะดึงความเจ็บปวดจากคนไปใส่อีกคนนึงนะครับ หรือไม่ก็ดึงไว้เพื่อกักเก็บไว้ในอุ้งตีนหมีเนาะ ถ้าใครไปโดนเนี่ยก็อาจจะ ตัวแตกได้เฮ้ยอันนี้น่าสนใจทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตอนคุมะเขาดัดแปลงร่างกายตัวเองอะครับทุกคนเขาได้ทำการกักเก็บความเจ็บปวดเอาไว้เนาะ อาจจะเป็นไปได้ไหมครับว่า ไอ้ skill ulti เนี่ย <laughs> มันจะเป็นผลอุ้งตีนหมีที่เป็น trap ครับอันนี้ผมก็มั่วไปเนาะ คือถ้าใครเดินมาโดนเนี่ยโอ้โหอาจจะเจ็บหนักก็ได้นะครับอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนครับ สำหรับ skill F ก็จะเป็น skill warp เนาะอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็น่าจะเป็นการ warp ปกตินั่นแหละ หรือยังไงหรือว่า จะเป็นการขี่หมีใช่ไหมหรืออะไรยังไงนะครับก็มั่วๆไปเนาะ โอเคสำหรับในการวิเคราะห์ของผมนะครับก็อาจจะดูปัญญาอ่อนไปบ้างแต่บาง skill ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคนครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
ดอกไม้ไฟที่จุดออกไปใต้แสงไฟที่ส่องประกายอยากให้เวลาหยุดแค่ตรงนี้เรื่อยไป ปล่อยให้ใจเราออกลอยไปรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันในค่ำคืนนี้ฉันอยากอยู่กับเธอ